พระราชวังจันทร์เกษม จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในสมัยรัชกาลที่ 4 นอกจากทำการบูรณะแล้ว ยังสร้างหมู่อาคารและพลับพลาขึ้นใหม่ด้วย อาทิ พลับพลาจัตุรมุข ได้ทำการรื้อตัวพลับพลาไม้ออก แล้วหล่อคอนกรีตแทนของเดิม ส่วนหน้าบันปูนปั้นที่ชำรุด ได้เปลี่ยนเป็นลายไม้แกะสลัก ฝ้าเพดานไม้ทาสีแดง ผนังพลับพลาเป็นไม้ลายลูกฟัก ช่องลมไม้ฉลุลายแก้วชิงดวง อิทธิพลศิลปะจีน กลายเป็นงานมัณฑนศิลป์ฝีมือช่างรัตนโกสินทร์ที่งดงามอ่อนช้อย กรุงศรีร่วมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย